สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาหาผึ้งกันเหมือนเดิมทุกเช้านะผม วันนี้ขับรถมาครับเจอตัวกินดอกยะลาบนะผม เต็มเลยครับตัว เต็มเลยนะผมเต็มขาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาดูครับว่าบินไปทางไหนเนาะเราจะดูนะครับเทคนิคการตามตัวว่าตามยังไงให้ถึงรังนะครับจะเจอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหม ไปนู่นน่ะ
มา
<laughs> เราเจอตัวนะบินไปทางนี้นะครับผม อยู่ทางนี้เลยเดี๋ยวไปตามกันดูบินไม่โด่งนะครับบินเลียดยอดอ้อยนะครับ ไปอย่างนี้นะครับผมไป
ขึ้นเลยหนูขึ้นเลย บินเลียดเข้าไปนี่นะครับ
เดี๋ยวตามดูนะครับผม
มันจะมีป่าล้างอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปดูกัน
หลังจากที่เราดูตัวตรงนู้นนะครับเราเพิ่งบินเลียดมาทางนี้นะครับผมที่ เนี่ยป่าอ้อยนะครับตอนนี้เราเจอนะครับผมขี่ตามมาเรื่อยๆนะ อยู่นี่ครับเกาะต้นโพนะผมปลายกิ่งนู่นนะฮะ เดี๋ยวทำครบก่อนนะครับผมเดี๋ยว เราจะซูมให้ดูนะครับผึ้งรังใหญ่ไหมเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะดำเนี่ย เกาะต้นโพนะครับผม ไม่น่าจะต้องตอกถอยนะ เดี๋ยวพ่อขึ้นนะผมเดี๋ยวผมไปหาที่ซูมก่อนพ่อกล้องพ่อมา อ่ะอันนี้ผมก็อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวให้พ่อขึ้นไปนะครับผมผึ้งอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยต้องทำครบนะครับเพราะว่าไปตีรังแรกมาแล้วนะครับแล้วผมมีกลิ่นน้อยด้วยนะครับก็เลยต้องทำครบไว้เนาะ เพราะว่าดูจากทิศแล้วนะครับผึ้งมันอยู่ตรง นี้ใช่ไหมครับ ถ้าตรงนี้มันโล่งเนี่ยทางเข้าออกผึ้งมันอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเป่าควันไปมันน่าจะพุ่งมาทางผมนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องมีครบไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ ก็เดี๋ยวเราพ่อขึ้นไปข้างบนนะครับผม อ่ะนี่นะครับผม หัวน้ำใหญ่นะครับ ตัวเขาออกเต็มเลยนะผมเพราะว่าออกไปกินดอกยาลาบนะครับผมแล้วก็อาจจะมีไปกินดอกอื่นด้วยเนาะ หลังใหญ่นะผมแต่มาลุ้นหัวน้ำมันดีกว่าทุกคนเราจะได้น้ำเยอะหรือเปล่า อ่ะอันนี้พ่อก็ขึ้นไปแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงรังนะครับรังผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับ รังใหญ่มากครับ อันนี้พอถึงรังแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ทอยนะครับผมก็คือ ปีนขึ้นไปได้ง่ายครับมันมีกิ่งเนาะ โหหัวน้ำปิดตาเลยครับสวยๆ
ลมแรงมันต่อย นี่หัวน้ำ ใหญ่นะครับ
นี่ครับหัวน้ำปิดตานะผมโอ้โห สวยมากครับหัวน้ำอันนี้ปิดตาแน่นเลยนะครับผม อันนี้คือเราโดนต่อยนะครับผม เราต้องหาควันนะครับ
นั่งลง
ในกรณีเราโดนนะวันนี้ผมโดนไป2ตัวนะครับผม
ไหน
เอาจริงนะครับ ไม่เอาเล่นเลย ได้อยู่ นี่ครับกรณีถ้าผึ้งกวนนะครับให้เราทำควันได้เยอะนะครับผม
หาหัวน้ำเดี๋ยวแก่ด้วยนะ
คือตอนนี้เต็มผมเลยนะครับ
ได้
จุดครบไว้นะครับ
โอ้โหน้ำ
จุดครบแล้วอยู่ใต้ครบนะครับผม ไปเช็คสำคัญนะครับผมถ้าไม่มีนะแย่นะครับ โดนไป3ตัว
ฮะ
โดนไป3เน้นๆ
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เบาแล้ว มันมุดต่อยอะเด็
ม้วน สีเหลือง
มาเอาถังนะครับ เอามาอยู่ใต้ควันพ่อหนูดึงเชือกมานะ
อะไรที่
เอามาเลยครับ
ไม่ช้า ตั้งแต่เอากัน มีเปอร์เซ็นต์ที่จะต่อยเดี๋ยวเย็นนี้ต้องชาร์จคีโมนะครับเพราะว่าการที่มันต้องใช้ มาเป็นว่าแตกลงได้นะครับก็อย่างคนหลังนะครับเรื่องพึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าพีอาร์บอกว่าไม่ดีอย่างเงี้ยต่อยเต็มหน้าเต็มตัว เพราะฉะนั้น ที่เราไปหาพึ่งความ
สวยนะครับผม
มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่
นี่นะครับโอ้โหหัวน้ำสวยมากครับทุกคน
ที่เป็นวิธี
ออกไม่ได้นะตัวเยอะมากเลย
ขาดความไม่ได้
นี่หัวน้ำตรงนี้ครับ
เราก็